สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียค่ะ สวัสดีจ้ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ บีไม่ได้ลงวิดีโอนานเลยนะคะ วันนี้นะคะ บีก็ได้โอกาสนะคะ คือไปช้อปปิ้งมานะทุกคน แล้วก็ ตอนนี้นะคะ บีจะพาทุกคนนะมาดู ต้นกระเทียมของเรานะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะมันออกดอกนะคะ ทุกคนสวยมากๆเลยป่ะเดี๋ยวบีจะพาทุกคนไปดูนะ ไปกันค่ะ นี่จ้ะทุกคน วันนี้นะบีไม่ได้มาเก็บกระเทียมนะทุกคน ทุกคนดูสิ ดอกกระเทียมบานหมดแล้ว นี่แหละค่ะ ป่ากระเทียมของเรา <laughs> ทุกคนดูนะคะ นี่ดูเลย ดอกมันบานเนาะ บีบอกแฟนว่าบีอยากขุดนะคะ เอาไปบ้านนะทุกคน แฟนบอกว่ามันไม่ขึ้น <laughs> ไป 4-5 ต้นนะทุกคนเนาะ มันก็จะมีหัวอยู่ข้างล่างนะจ๊ะ <laughs> นี่เลย ทุกคนดูสีขาวไปหมดสวยเนาะ <laughs> ทุกคนคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยมากๆเลยนะทุกคน ไปเดี๋ยวบีจะพาเข้าไปลึกๆนะคะ ทุกคนดูนะ มันมีแต่ดอกกระเทียมทั้งนั้นเลย ดูสิคะ เยอะมากๆเลย สวยงามมากๆเลยค่ะ บีไม่ได้มาเก็บแล้วนะคะ แต่บีพาทุกคนมาดูเนาะ เพราะว่า บีว่ามันสวยดีอะค่ะ ดอกมันออกแล้วทุกคน บีก็ไปทำกุ้ยช่ายหลายรอบแล้ว แฟนบอกว่าถ้าดอกมันออกมันอาจจะหยาบหน่อยเนาะ มันอาจจะไม่อ่อนนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าดอกมันออกแล้วมันจะกินได้ไหม แต่มันสวยมากๆเลยค่ะ <laughs> ไปกันดีกว่ากลับบ้านก่อนค่ะ ไปบ้านกันดีกว่าค่ะ ทุกคนคะ เดี๋ยวบีจะตัดหญ้านะทุกคน แต่บีน่ะ เห็นดอกไม้แล้วบีก็เสียดายอะทุกคนดูสิ สวยมากๆเลยค่ะ สวยจริงๆนะทุกคน ทุกคนดูนะ ดอกเดซี่หรือเปล่าบีไม่แน่ใจนะ ดูดอกฟันสิงโตนะคะ สวยมากๆเลยทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวบีจะตัดหญ้า
สวัสดีค่ะ บีก็ขอสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะบีก็จะชวนทุกคนนะคะมาตัดหญ้านะ การตัดหญ้านะคะมันก็จะตัดง่ายง่ายมากเลยนะทุกคน มันไม่ได้ลำบากนะคะ มันสะดวกแล้วก็สบายนะคะ และที่สำคัญมันง่ายมากๆเลยค่ะ บีก็สามารถที่จะตัดเองได้นะ เพราะว่าบีก็ไม่อยากจะรอคุณสามีนะคะ เพราะว่าแฟนของบีนะคะเขาก็ทำงานหนักมากแล้วเนาะ อะไรที่บีช่วยได้นะคะ บีก็อยากจะช่วยนะ บีก็เลยนะคะ ให้แฟนนะคะ สอนนะคะในการตัดหญ้าเนาะ แล้วก็เครื่องตัดหญ้ามันก็เบาด้วยนะคะ มันก็ตัดง่ายๆมากเลยเนาะ บีก็เลยอยากจะช่วยแฟนนะคะ อะไรที่ช่วยได้บีก็อยากช่วยนะทุกคน วันนี้นะคะก็จะเป็นวันหยุด ของบีนะ ก็คือ ทุกวันอังคารกับวันพฤหัสนะคะ บีก็จะมีเรียนเนาะทุกคน คือบีนะคะก็จะได้เรียนภาษานะ ตอนเย็นนะคะ บีก็เลยนะคะอยู่บ้านเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไปทำงานกับแฟนนะ ก็กลัวว่าจะกลับไม่ทันบ้างนะคะ อะไรอย่างเงี้ย ก็กลัวว่าแฟนเขาจะเครียดเนาะ เราก็เลยไม่ไปนะคะ เราก็เลยจะอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้าน เพื่อที่จะสแตนบายนะคะ ก็ เรียนนะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะ บีก็ได้ตัดหญ้าเนาะทุกคน เพราะว่า หญ้านะคะมันขึ้นเร็วมากๆเลยนะ คือประมาณ 4-5 วันนะคะ ก็ต้องตัดแล้วนะ อะไรประมาณนี้ แต่มันก็ไม่ได้ลำบากนะคะ มันสนุกดีเนาะ ก็เลยจะชวนทุกคนนะคะ มาตัดหญ้าเนาะ แล้วก็พูดคุยกันด้วยนะคะ ก็คือทุกวันอังคารนะคะ แล้วก็วันพฤหัสนะทุกคน บีก็จะว่างนะคะ เพราะว่าบีไม่ได้ไปทำงานกับแฟนเนาะ บีก็จะเคลียร์นะคะ เคลียร์ในบ้านนะคะ ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ บีถ้าเกิดว่าบีมีเวลาว่างๆนะ บีก็จะออกมาตัดหญ้า ตัดอะไรนะคะ ก็ทำความสะอาดเคลียร์ไปเลยนะทุกคน ตอนเย็นเราก็ จะได้เรียนนะคะ ก็คือไม่อยากปล่อยเวลาว่างให้มันเสียไปเนาะ เราก็ใช้เวลาให้มีประโยชน์นะทุกคน ช่วงนี้นะคะ บีก็จะยุ่งนิดนึง เพราะว่าบีก็ต้องเรียนหนังสือนะทุกคน บีต้องเรียนนะคะ บีจะต้องไปสอบนะ เพื่อที่จะเอา เขาเรียกอะไรอะทุกคน เวลาที่เราสอบเสร็จใช่ไหม เขาก็จะมีใบให้เราเนาะ ว่าเราสอบผ่านอะไรอย่างเงี้ย เราจะเอามาปรับวีซ่านะทุกคน ก็ตอนนี้นะคะก็ เรียนภาษาเยอรมันนะ ระดับที่2นะคะก็คือ A2 นะทุกคนก็นะคะก็เรียนไปแล้วก็สนุกดีนะทุกคนมันก็ไม่ได้ ยากมาก เพราะว่าเราอะชอบเรียนภาษาอยู่แล้วนะคะ และบีนะคะก็สนุกกับการเรียนมากๆเลยนะทุกคน ช่วงนี้นะคะก็คือจะยุ่งมากๆหน่อย ก็คือทำงานด้วยเรียนด้วยนะคะ ก็ทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันเนาะ แล้วตัวบีเองนะคะก็ยังได้ไปให้ยาอยู่นะทุกคนก็ทุก3อาทิตย์นะคะ มันก็เลยนะคะ ไม่ค่อยจะมีเวลานะทุกคน ก็อาทิตย์หนึ่งนะคะบีก็จะหยุดวันอังคารนะคะ แล้วก็วันพฤหัสนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวเรียนนะคะ ส่วนวันอื่นๆนะคะบีก็จะออกไปทำงานกับแฟนนะคะ ไปช่วยแฟนนะคะ ก็หยิบจับอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่บีสามารถที่จะทำได้นะคะ เราก็ไปทำงานด้วยกันนะคะ เป็นเพื่อนกันนะทุกคน พูดคุยกันไปนะคะ แล้วก็นะคะบีก็จะได้นะคะทำวิดีโอนะ สวนสวยๆนะคะนำภาพความงามนะของสวนต่างๆนะคะ มาให้พี่ๆทุกคนนะคะ ได้ดูด้วยเนาะว่า วิธีการทำงานแล้วก็สวนสวยๆนะคะ ถ้าชอบวิดีโอของบีนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดกระดิ่งให้บีด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำวิดีโอครั้งต่อไปนะคะ ตัวบีเองนะ บีก็จะนำความงามนะคะ ของประเทศออสเตรียนะคะ การใช้ชีวิตอยู่เนาะทุกคน ก็จะเอามาฝากพี่ๆทุกคนนะคะ ก็ ส่วนตัวบีนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน บีก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบวิดีโอของบีที่บีทำนะคะ ก็ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะบีก็ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ